ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของภาคไหนนะฮะมาออกรายการเพราะเราคือลูกทุ่งทีวีพูลูกทุ่ง เมื่อกี้นี้ตอนเปิดรายการเราโหเต้นกันมันมากนะฮะเราน่าจะมีอีกสักเพลงหนึ่ง
เอาของใครอ่ะ
ใครดีจอมขวัญไม่จอมขวัญ
เอาเล
อ่า
ย
จัดไปเลยครับใครจะมาประชันกับจอมขวัญเป็นดาวประชันมาเลยนี่ปอมา ไม่ไม่มาแนะนำจอมขวัญกัลยาก่อนเพลงนี้คือเพลงอะไรฮะ
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าชมทุ่งค่ะ
โอ้โหอัลบั้มชุดไหนฮะ
อัลบั้มจอมขวัญชวนกันเต้นค่ะ
โอ้ ยขายดีมากชุดนี้ได้ข่าวว่าทำให้เกิดงานเชียร์รำวงเนี่ยโอ้โหถาโถมก็มาหาจอมขวัญ
กระหึ่มกระหึ่ม
กระหึ่มอ่านะฮะรับงานอะไรบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ทำขวัญนาคด้วย
ทำขวัญหน้าด้วยหมายถึงทำขวัญหน้าเนี่ยหน้าลุกขึ้นมาเต้นกันสนั่นวัดอะไรเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ช่วงกินเลี้ยง
อ๋อ
ค่ะ
หลังจากที่จอมขวัญบอกว่าจะมารายการลูกทุ่งทีวีพู
ค่ะ
จอมขวัญก็นะฮะแจ้งเพลงมาครับ
แจ้งเพลงมา
อ่าแจ้งเพลงมาปั๊บเพลงนั้นชื่อเพลง
มีชมทุ่งนะคะ
มีชมทุ่ง
แล้วก็มาลัยน้ำใจ
อ่ะ
ค่ะ
พี่คะชมทุ่งนี่ทุ่งกระเจียวป่ะคะ
ค่ะ กระเจียวบานกระเจียวบาน
อ๋อคนละคนเหรอโอเคโอเคโอเค
ร้องได้ไหมชมทุ่ง
ได้ค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเลไลโควัฒนาค่ะ
คุณเลไลดูรายการลูกทุ่งทีวีพูประจำเลย
ดูค่ะทุ่มยี่สิบค่ะ
เป็นไง สนุกไหม
สนุกมันมากค่ะ
มันมากใช่ไหม
ชอบไหม
พอรู้ว่าได้มาดีใจมากค่ะ
อ่า ทำอาชีพอะไรฮะ
เออขายของอยู่หน้าโรงเรียนวันนี้มากับหลานค่ะที่คู่กับพาเมล่าบาวดี้
อ๋อ อ๋อนี่ที่ขายของหน้าโรงเรียนแต่แต่งตัวเหมือนอาจารย์ใหญ่นะฮะ
อ่าโรงเรียน โรงเรียนอะไรอ่ะ
อยู่โรงเรียนอสน
อ่ะบอกบอกลูกศิษย์เลยเรียกลูกศิษย์เลย
อยู่ อยู่โรงเรียนอสนนะคะชั้นนางเลไลอยู่อบอุ่นพัฒนานะคะ อยู่ในเขตในเมืองนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อ่า อ้าวจัดไปเลยชมทุ่ง
ฮ่าฮ่า เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนานแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และลำยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจรนกเขาขึ้นคอนก็มาตอนจะค่ำลมทุ่งพัดช่อยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโก นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ
เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองตะวัน เสียงหวานมาก นั่งคันไทยนะเอนั่นไทยยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง พงสุขพงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮ่า เสร็จจากงานนะเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา ฮ่าฮ่า เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่งคันไทยแล้วเอ็นไทยยกยอเสียงออไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง พงสุขพงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
พักสักครู่ช่วงหน้ารับประกันมันกว่านี้ใช่ไหม เดี๋ยวกลับมากับลูกทุ่งทีวีพูลูกทุ่งทีวีพูลูกทุ่งทีวีพู
รถเราก็ไม่ได้ขับเลยพอมาใกล้ๆปุ๊บน้องก็มองแล้วมองเห็นชัดมากว่าตัวเขาเนี่ยมันมีแต่เลือด
เออ
ขายสุกี้หม้อโลกเกาหลีกระบวยตะหลิวทัพพีกวยซึ้งกะละมัง
เนี่ยขายจนไม่เหลืออะไรจะขาย
ขายอะไรคะ
ขายทุกอย่างขายตัวค่ะ
ได้เจอกับไอ้เบาเหนือล้านนาน้องพาแม่ลาติดอกติดใจ
ลูกทุ่งทีวีพูลูกทุ่งทีวีพู